อยาไปเลยลูกยำหนีไปเลยทิทุกอย pues th hey ่างทุกอย่างลูกอย่างจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่มันจะได้ทุกอย่างที่มันยิ่งกว่าทุกอย่างลูกมันจะได้ยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ พร้อมอะไรลูกทุกอย่างมันดอกบัวมมนได้คลายทิ้งออกพร้อมกันบานพร้อมกันบานทิ้งบานทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็พร้อมมันเลยดอกบัวบานทิ้งบานพร้อมกันบานทิ้งบาน นั่นแหละทุกอย่างที่มันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละแต่แค่ทุกอย่างเนี่ยแล้วลูกมันไม่ยิ่งกว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังเออเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบทุกอย่างทันทีดังนั้นทุกอย่างนี่มันคืออะไรลูกก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไงทิ้งมันทั้งทิ้งทั้งไม่ทิ้งไงลูก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไงทุกอย่างนี่แหละทุกอย่างที่มันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเนี้ยมันจะล้างหมดทั้งส่วนตัวส่วนรวมฮ่ะมันจะล้างให้หมดเลยมันจะดับล้างว่างล้างให้หมดใครช่วยหลุดช่วยให้หมดทั้งส่วนตัวส่วนรวมส่วนตัวส่วนรวมอย่ามัวแต่ส่วนตัวอย่ามัวแต่ส่วนรวมมัวแต่ส่วนตัวมัวแต่ส่วนรวมมันก็ สรงวตส่วนตัวสังวรส่วนร่วมเรื่อหาตัดสรูซีก็ไม่สิลูกจะตัดสรูเลยจะไม่ตัดสรูแล้วถ้าจะไม่ตัดสรู้ก็รู้ให้มันมากๆเข้าเนี่ยมันไม่ตัดสรูหรอกมันตลองรู้ไปเรื่อยรู้นั่นรู้นี่รู้โน้นก็รู้ให้มันมากๆเข้าถ้าจะไม่ตัดสรูอะ ก็หลงรู้ไปเรื่อยลูกถ้าจะตัดสรู้ลูกก็ไหมเลยสิไม่ต้องไปห่วงังตัวรู้ไม่รู้เห็นไม่เห็นเข้าใจไม่คอยใจไม่ต้องห่วงตัดเลยไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมเหมือนกันลูกตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ตัดเหมือนกันเลยทุกอย่างนั่นแหละเนื้อหาตัดสรู้จะตัดสรู้หรือจะไม่ตัดสรู้ล่ะ ถ้าจะไม่ตัดรู้ก็อะไรอาวอานกาตัวรู้ให้มากเข้ามดแต่รู้นี่รู้นะั่นรู้นู่นไม่ไหมอ่ะไม่ไหมมันก็ไม่ตัดแล้วไหมเนี่มันก็ไม่จะแค่ไหมด้วยไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมเรียกว่าตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ตัดไงพร้อมกันเลยทุกอย่างแล้วมันจะกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างปเปอง ไม่ใช่ทุกอย่างแบบอะไรในทุกอย่างาเต้องฟังดีๆไอ้ที่มันไหม้มันทั้งไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปได้วยกันเนี่ยอันเนี้่มันทุกอย่างที่มันไม่ใช่อะไรในทุกสิ่งทุกอย่างลูกทุกอย่างที่มันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างที่มันกลายเป็นไร้ล่องรอยล้างทุกอย่างว่างล้างทุกอย่างร่วมกันพร้อมกันพร้อมกันตัดสู้และตัดสู้ช่วยพร้อมกันตัดแนละตัดช่วยพร้อมกันพี่เขาเรียกกันว่าประโยชน์ตนประโยชน์ท่านพร้อมนั่นแหละพร้อมทนกทย นนตประโยชน์ท่านร้อมกันไปดิก็ตัดสรู้และตัดสู้ช่วยร้อมกันไปนั่นเองลูกนะตัดและตัดช่วยร้อมกันไปนั่นเองไม่สิทุกอย่างลูกท้าไม่ไม่มันก็ไม่ตัดมันไม่ใช่การที่จะไปเจริญอินทรีย์เจริญยตนะตัวเจริญมันเป็นสังสตรในตัวเจริญเสเอง ตัวเจริญตัวปฏิบัติมันเป็นตัวก่อเกิดในตัวปฏิบัติตัวเจริญซะเองตัวเจริญมันเป็นตัณหาในตัวเจริญไปซะเองตัวเจริญมันกลายเป็นสมุทัยในตัวเจริญไปซะเองลูกก็ตัดตรงๆเนี่ยก็ไม่เลยทุกอย่างก็ไม่เลยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่มเรียกว่าตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ตัดมันไม่ใช่การไป่คอยเจริญ ถ้าไปเจริญแล้วมันจะตัดยังไงลูกตัวเจริญเป็นตัวกรอบเกิดซะเองในตัวเจริญก็ไม่ไลไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อะทุกอย่างอไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่างด้วยทุกอย่างลูกดำริกันไปสิมาหาดำริมาหากุณาดำริก็ไม่เลยสิลูกทุกอย่างเออมันจะได้ตัดพร้อมอะไรทุกอย่าง แต่ห่วงเอาสติมัวแต่สัวห่วงเอาสมาธิเอาปัญญามักมากรอบมากมักมาก,มากจเจ้าอย่างเดียวห่วงแต่มีไม่มีอยู่เนี่ยมีปัญญาไม่มีปัญญาห่วงเน,นี่นแหละมักมากอ่ะม,มันเอาอ่ะมันไม่ตัดอ่ะ ถ้านในตัดแต่มันไม่ตัดมันไปเจริญเอามันก็เลยกลายเป็นสังสาวัตในการเจริญเอาติดกับแล้วทีนี้ติดกับหลังติดการติดกับหล่ะเป็นการเป็นกับลเป็นครอบเป็นภรมิ <c oughs> <c oughs> ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยคล้องกันดีจะคลายทิ้งคลายแบบพร้อมกันไอ้ดอกบัวนี่มันบานทิ้งบานพร้อมกันเลยทีนี้มันก็จะกลายเป็นหมากเป็นผลที่ได้ดื่มได้กินเะยเนี่ยหมากเป็นผลละแต่มันบานแต่มันยังไม่ทิ้งบานเนี่ยมันบานนะมันยังไม่ทิ้งบานเนี่ยหมากผลมันก็ยังไม่พอจะได้กินจนกว่ามันจะบานทิ้งบานเอง จนกว่ามันจะเริ่มทิ้งตัวทิ้งเองจนกว่ามันจะเริ่มทิ้งทั้งตังตวทิ้งตัวไม่ทิ้งลูกมันจริงจะกลายเป็นดับล้างมันจริงจะกลายเป็นว่างล้างมันจริงจะกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วยสังสวัตนั่นแหละผลที่ได้เกิดกับสังสวัตด์ล่ะ ไมจะแค่ไหมโลูกไม่ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมมันจะได้ล้างทิ้งทั้งไหมไม่ไหมไม่ล้างไหมเองไม่เอาอย่าแค่ไม่เอาลูกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันจะได้ไม่มีขั้วซ้ายขั้วขวามันจะได้มีไม่มีฟากไม่มีฝั่งฝั่งเอาฝั่งไม่เอามันจะเป็นฝั่งอยู่ไงถ้าไม่เอาลูกก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาสลายทุกฝั่งฝั่งเอาฝั่งไม่เอาทําไมลูกก็ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม กลายทุกฝั่งฝั่งไหมฝั่งไม่ไหมจะได้ไม่มีฟากไม่มีฝั่งเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมลูกก็ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม,ไมอย่าไหมขาเดียวไม่งั้นมันเอียงยฝั่งนี้ฝั่งนั้นอยู่ทไม่เอาลูกก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอย่าแค่เอาหรือว่าอย่าแค่ไม่เอามันจะได้ล้างหมดทั้งเอาไม่เอา ถ้าอย่างเนี้ยมันไม่มีขอบเขตล้างสองสวัสดล้วนเลยเรียกว่วาว่างล้างล้วนๆนี่พานล้างสองสวัสดล้วนถ้าไมลูกก็ไหมมันทั้งไหม่ทั้งไม่ไงอย่าแค่ไหม่อย่างนี้มันจะเป็นมันจะเป็นฝั่งอยู่นะมันจะเป็นฝั่นนงนั้นฝั่งนี้อยู่ะ ้าไม่เอาแล้วก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันจะได้สลายหมดทั้งตัวเอาตัวไม่เอาม่ยึดแล้วก็มายึดมันทั้งยึดทั้งม่ยึดน่ะอย่าไปอยู่ฟากยึดฟากมายึดอะไรมันจะเป็นฟากฝังอยู่ฟากฝังสวัสดิ์ฟากไม่ผ่านอะไรแล้วนี่ผานมันไม่มีหลอกฝั่งนั้นฝั่งนี้อะไร พูดเองเองฝั่งแห่งพนิพานล่อตัณหาก็ไม่มีดนลอ่อไงจอนเสียโดอนลอ่อฝั่งแห่งพนิพานมันก็เสียบกระสนกันใหญ่เลยเพื่อจะไปฝั่งไหนก็มันก็ไม่รู้อะเป็นบัญญัติที่กระตุ้นตัณหากระตุ้นสมุทยัยบัญญัติที่มันไม่จบในบัญญัติพนิพานไม่มีฝั่งไม่มีฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนู้น ิพาณนไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี พร้อมกันเลยสิทุกอนุโลกกับธาเลยโลกเออไอไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยอนุจะได้ไม่ติดอนุโลกกับธาจะได้ไม่ติดในโลกกับธาเออมันจะได้คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันพร้อมกันนี้ทุกอนุโลกกับธาตุเลยไอจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยธาตุจะได้ไม่ติดธาตุโลกมันจะได้ไม่ติดโลก ในแต่ละนูนแห่งโลกธาตุมันจะได้ไม่ยึดไม่ติดท้อลงไปในนูนแห่งโลกธาตุทั้งหลายลูกเป็นอยากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไม่เอาก็จะไม่ติดตัวไม่เอาเองจะได้ไม่ติดทั้งตัวเอาตัวไม่เอา,าอก็พร้อมกันตัทธูช่วย,วยพร้อมกันกาช่วย็ช่วยพร้อมกัน อย่ดูอย่าแค่รู้อย่าแค่เห็นลูกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่ได้กันเลยทั้งแคบทั้งกว้างมีเด็กกว้างก็อะไรในกว้างไม่ใช่แคบก็อะไรในแคบล้างสลายหมดทั้งแคบทั้งกว้างอะไรในแคบอะไรในกว้างเออไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกับอะไรทุกอย่างนั่นแหละมันจะได้นอกเหนือแคบนอกเหนือกว้าง 来，谢谢，谢谢，去不客气啊。 ราะว่าไม่มันทั้งไมทั้งไม่ไม่เลยแหละเรื่องได้ตัดเป็นไงเัื่องได้ตัดเป็นดีวว่าตัดมาทั้งตัวตัดตัดมาทั้งตัวไม่ตัดยังแล้วก็ทุกอย่างด้วย